เอาละครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม hungry Lamu เรื่องราวของเจ้าลามะตัวน้อยที่หิวโหย มันได้เข้าไปสำรวจในป่าเพื่อตามหาผลไม้ และหวังว่าพวกผลไม้เนี่ยจะไม่รังเกียจนะ ที่จะเข้ามาอยู่ในท้องของมัน พวกผลไม้อยากจะเป็นเพื่อนกับลามู เพราะฉะนั้นอย่าวิ่งหนีจากลามูเลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเจ้าลามู มันจะไล่ล่าคุณ
ไงหวัดดีครับ
สวัสดีลามู นายหลับสบายหรือเปล่าล่ะ โอ้ ดูเหมือนจะมีคนหิวซะแล้วนะ
ไม่ใช่คนครับผมคือลามะ
ไปตามหาอาหารที่แสนอร่อย เพื่อทำให้ท้องของนายน่ะอิ่มกันดีกว่านะลามู
ไงได้เลยครับ แน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมน่ารักน่ารักใสๆที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าลามะ เข้าไปในป่าหาของกิน ถึงช่องผมจะเป็นอัลปาก้าแต่ว่าลามะก็น่ารักเหมือนกัน เป็นญาติๆกันนะ
นี่เป็นวันที่สวยงามมากเลยใช่ไหมลามู เอาล่ะ ไปตามหาเชอรี่ เพื่อทำให้ท้องของนายอิ่มกันเถอะ
ได้เลยครับ เชอรี่อยู่ไหนง่ะ ไอ้นี่ไงพุ่มม่วงๆนี่คือเชอรี่อย่างนั้นเหรอเนี่ย อร่อย เฮ้ยนั่นไงเชอรี่ขอกินหน่อย ยังไม่อิ่มเลยง่ะ เชอรี่อีกอันหนึ่งอยู่ไหนนะนั่นไง
เป็นยังไงล่ะ เชอรี่อร่อยหรือเปล่า แต่ว่าลามูยังดูท่าทางหิวอยู่เลยนะ เชอรี่เนี่ยคงยังไม่พอ โอ้ นั่นเสียงอะไรนะ
ไอ้กล้วย
โว้วนั่นมันเจ้ากล้วยน้อยสุดน่ารักไม่ใช่เหรอ ลามูน่ะรักผลไม้มาก และฉันแน่ใจว่ากล้วยนี่คงจะไม่รังเกียจที่จะช่วยลามูซะหน่อย ไปหาเจ้ากล้วยนั่นเลยลามู
หวัดดีครับคุณกล้วยอ้าว ตัวแค่นี้เองเหรอ
สวัสดีเจ้ากล้วยตัวน้อย เอาทำไมกล้วยมันดุจังเลยอะ กล้วยเห่าได้ด้วย นี่มันหมากล้วยนี่นา โอ้ แย่แล้ว ดูเหมือนว่าฉันจะคิดผิดไปนะ เจ้ากล้วยนี่มันเห็นแก่ตัวมากๆ และดูเหมือนว่ามันไม่อยากจะช่วยลามู งั้นเราคงจะต้องทำให้กล้วยหลับ แล้วก็ให้ลามูได้กินมื้ออาหารที่แสนอร่อย ทำให้กล้วยหลับ ต้องการอะไรบางอย่างที่แข็งแข็ง
อ้าวมันต้องไปหาไม้มาฟาดหัวมันเหรอครับหินก้อนนี้พอไหมหรือว่าก้อนนี้โอ้ขนาดพอดีมือนี่แหละ <laughs> เกมมัน dark แล้วเนี่ย ลาก่อนนะเจ้าหมากล้วย เป็นยังไงเล่า
โอ้เรียบร้อยแล้วฉันแน่ใจว่าเจ้าหมากล้วยเนี่ยคงไม่รังเกียจอีกแล้วล่ะ ถึงมันจะเห็นแก่ตัวแล้วก็จิตใจเหม็นเน่าแต่ว่ารสชาติของมันนั้นหวานมากๆอ่ะ ยังไงก็ตามนะ มันยังคงมีที่เหลืออยู่ในท้องของลามู โอ้นั่นอะไรน่ะลามู
เสียงมันแปลกๆนะ
โอ้ยผลไม้มาตั้งแคมป์นั่นมันชาวแก๊งผลไม้นี่นะ พวกเราไม่ค่อยเจอเขาอยู่แถวนี้หรอกนะ ผลไม้พวกนี้เนี่ยน่าจะเพียงพอทำให้ท้องของลามูอิ่ม เอาล่ะไปทักทายพวกมันหน่อยสิลามู
ได้เลยครับโอ้ยทำไมผมต้องถือหินมาทักทายด้วยมันแปลกจังเลยนะ
โอ้นั่นมันลามะนี่นะว้ายหนีเร็ว เอา ดูเหมือนพวกเขาอยากจะเล่นเกมด้วยนะ ใช่แล้ว เหมือนกับเพื่อนผลไม้คนอื่นๆ ที่พวกเราเคยเจอมา มาสนุกกันเถอะลามู มาสิตามหาเพื่อนผลไม้ แล้วก็กินผลไม้แสนอร่อยกันเถอะ
ไงทำไมเพื่อนๆต้องหนีผมด้วยไง อะนั่นซ่อนอยู่ใต้ก้อนหินใช่ไหม เอ้าต้องการของบางอย่างมาแหย่เข้าไปในรู แถวนี้น่าจะมีของดีๆอยู่ มีบ้างไหม ไม่มี มันไปหาคนอื่นก่อนก็ได้ คุณผลไม้อยู่ไหนครับโอ้ยนี่มันรังผึ้งนี่นา ไอ้ <laughs> เจอนี่หน่อยเป็นไงล่ะโยนรังผึ้งเข้าไปว้ายแอปเปิลออกมาแล้ว หวัดดีครับคุณแอปเปิล มีสเกตา
โอ้ผึ้งพวกนี้มันต่อยฉันทุกที่เลยอ่ะ ดูเหมือนครั้งหน้าเนี่ยฉันต้องระวังตัวให้มากกว่านี้แล้วมีการเล่นคำด้วยนะ Be careful <laughs> เอาเลยกินแอปเปิลของฉันเลยสินายสมควรจะได้กินมันน่ะ
ขอบคุณนะครับ ทำไมมีเลือดด้วย ไม่เข้าใจเลยแต่ว่าอร่อยดี ไปตามหาเพื่อนๆคนอื่นกันดีกว่า คุณผลไม้ไปแอบอยู่ไหนนะ โอ้ยก้อนหินของเรานี่นะ เราถือรังผึ้งไปก่อนละกันนะ เผื่อมีคนซ่อนในหินอีก มีไหม ไม้มีตรงนี้ลงไปไม่ได้นะครับ ผมเจอรถด้วยละทุบรถ จะมาลามะมันโหดจัง ทีนี้พวกแกก็หนีไปไหนไม่ได้แล้วไอ้พวกผลไม้ <laughs> อุ๊ยอะไรน่ะ ของน่าสนใจนี่นา คุณผลไม้พวกนี้ซ่อนเก่งจังเลยนะลามูเหงาจังเลย เจอตัวแล้ว ลงมาจะลงไม่ลงไม่ลงใช่ไหม ตัด คุณส้ม มีสเกตา ว้าวเมื่อกี้ตกมาสูงมากเลยล่ะ ส้มน่ะจะทำให้เธอมีพลังงานเยอะมากเลยกระปี้กระเป๋า กินฉันเข้าไปเลยสิบางทีคราวหน้าเนี่ยนายน่าจะปีนต้นไม้ได้เลยนะ งั้นจะทานแล้วนะครับ อร่อย ผลไม้อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอยู่นี่หรือเปล่า เห็นนะว่ามีใครซ่อนอยู่ เอาจะทำอะไรไม่ได้เหรอ มันมีคนซ่อนอยู่ใช่ไหมเนี่ยแล้วเราแบบ หรือว่าไม่เกี่ยวนะ ผมเจอของเล่นใหม่แล้วครับ จะไม่ออกมาจากที่ซ่อนใช่ไหม งั้นเจอนี่คาถาเพลิงลูกไฟยักษ์ เอาไม่ได้ให้ใช้ตรงนี้เหรอ เฮ้ยมีอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยอะครับ เผาซะเลย ออกมาซะ
โอ้ร้อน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 เหลือเกินน่ะโอ้ให้ตายเถอะอย่าเล่นอะไรที่มันร้อนแรงแบบนี้สิเจ้าลามูก็ฉันหวังว่านายจะชอบลูกแพรไม่ไหม้นิดนึงแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นของนายแล้ว
งับ งำงำงำ
อู้เพื่อนๆผลไม้นั้นอร่อยมากๆเลยไม่ใช่เหรอลามู ช่างเป็นวันที่เยี่ยมยอดจริงๆเลยที่ได้เล่นกับเพื่อนได้กินผลไม้แล้วก็สนุกแบบนี้ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่วิเศษมากๆเลยใช่ไหมรามู โอ้ อะไรนั่นน่ะลามู นายยังหิวอยู่อีกเหรอ
เอา
เสียงอะไรอ่ะ นั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อกี้เหมือนเสียงทาชาเลย เฮ้ออุตส่าห์บอกแล้วว่าจะทำอะไรวุ่นวายเนี่ย เอาล่ะไปดูหน่อยดีกว่าว่าพวกนั้นทำอะไรกันแน่ตามหา campsite
กด F เพื่อเปิดไฟฉาย ว่าแต่ทำไมมุมมองเกมมันเปลี่ยนไป
กดชิปเพื่อวิ่ง
วิ่งหนีจากอะไรผมไม่เห็นเข้าใจเลย
แคมป์เนี่ยไม่ได้อยู่ทางนี้นะ
เอาละทางไหนตูจะรู้ไหมเล่า งั้นคงจะเป็นทางนี้ ชืบ นี่ทางตันฮัลโหลพ่อหนุ่ม
โอ้ยนั่นตรงนั้น ผมเห็นแสงไฟสลัวๆ นั่นต้องเป็นที่ตั้งของแคมป์นั่นแน่เลย โอ้
โห ผมว่าผมเริ่มเดา story เกมได้แหละ มันใช่แน่ๆเลย สรุปคือ เรามาตั้งแคมป์กับเพื่อน แต่อยู่ๆเพื่อนๆของเราก็หายตัวไป อย่างเป็นปริศนา น่าสงสัยจังเลยว่าเพื่อนๆหายไปไหนอะ เจอแคมป์แล้วอะแต่ยังไม่เจอเพื่อนอะ แล้วพวกนั้นไปไหนกันเนี่ย โมจินายอยู่ไหนอะ โมจิฟิว แล้วสาวๆไปไหนกันเนี่ย ไอโมจินี่ชื่อหมาแน่ๆเลย <laughs> หมากล้วย สาวๆคงไปไม่ไกลนะ วันนี้นายพาสาวๆมาตั้งแคมป์เหรอเนี่ยลายไม่เบานะเนี่ยพ่อหนุ่ม เพื่อนๆตามหาโมจิก่อนเลยโมจิ ไปทางนี้หรือเปล่านะ เฮ้ย เจ้าโมจิอู้ไส้ขาดมันเป็นหมาจริงๆมันไม่ใช่กล้วย โมจิ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยใครเป็นคนทำกัน โอ้เจ้าหมาน้อยน่าสงสาร ไอ้ทุเรศตัวไหนที่มันเป็นคนทำนายแบบนี้ทาชาเคนลีออน แล้วพวกนายหายไปไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ยตามหาเพื่อนทั้ง3คนนั่นไงชัดเจน แล้วเพื่อนๆนี่คือ โดนลามูงับไปหมดแล้ว เรื่องคือ ลามูมันยังหิวอยู่ด้วยใช่ไหม หวังว่ามันจะไม่โผล่มา โดยที่ผมไม่ตั้งตัวอย่างน้อยให้ตั้งตัวหน่อยก็ยังดีอันนี้ทางตันแฮะ เสียงอะไรวะ น่ากลัวนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป เหมือนกับคนละเกมที่เล่นตอนแรก ใช่มันคือคนละเกมตอนแรกเราเล่นเกมน่ารักน่ารักใสๆให้อาหารลามะ แต่ตอนเนี้ย horror game ยังเห็นได้ชัด โอ้ต้นไม้คว่ำ หมายความว่า ทาชาโอ้พระเจ้า ฉันบอกเธอแล้วไงว่าอย่ามาคนเดียวเห็นไหมคนเดียวหัวหายเลยอะ ขาเธอคงจะหักเพราะว่าตกมาจากต้นไม้ นี่ตัวบ้าอะไรที่มาทำแบบนี้กับเธอกันแน่ เอาแล้วตู หาเพื่อน2คน ถ้าจากตำแหน่งเนี่ยมันก็น่าจะ ขึ้นไปแถวนี้นะครับ เฮ้ยจะตามมาเจ้าลามู ฉันเป็นคนรักอันปาก้านะ ลามะก็รักคือลามะมันก็เป็นสัตว์น่ารักนะครับแค่คอยาวกว่าอันปาก้าหน่อยๆเท่านั้นเองเฮ้ย <laughs> ผมว่าเมื่อกี้ไอ้ลามู ชัดเจนเลยลามูชัดๆอ่ะ ให้ตายเถอะ อันนั้นอะไร โอ้ มันแอบมองเราอยู่ใช่ไหมเนี่ย ย่างสดก็มา หวัดดี โอ้พระเจ้า ฉันจำไอ้หมอนี่ไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะศพของมันถูกเผาจนไหม้เกรียม นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ ตามหาเพื่อนอีกหนึ่งคน เฮ้ยนั่นแน่เห็นนะ <laughs> แอบเข้ามาใกล้อ่ะอย่านะอย่าคิดว่าไม่เห็น อย่าคิดว่าไม่เห็นอย่าอย่าอุ้ยติดต้นไม้แล้วตู่เอาติด โอ้โหแล้วไฟฉายนี้ก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรสว่างขึ้นเลย ผมมองอะไรยุบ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  ตรงหน้าเลยนะเมื่อกี้ โอ้เจอแล้ว ฉันไม่ไหวแล้วนะเว้ยจะอ้วกแตกอะ ทำไมถึงมีผึ้งมากมายขนาดนี้ ใครเป็นคนทำแบบนี้กับนายกันแน่เคน ฉันต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว ฉันต้องกลับไปที่รถ หวังว่าจะไม่มีใครทุบรถผมพังไปแล้วนะไม่มีใช่ไหมบอกทีว่าไม่มี เฮ้ย ผมเมื่อกี้แดงด้วยจอ เกิดอะไรขึ้น อย่าเข้ามานะ ตู่วิ่งก่อนแล้วอุ้ย ผมเห็นลามะอยู่ไกลๆนั่นใช่ไหมลามะเราต้องห่างจากมันหรือเปล่านะ ผมว่าเราต้องถอยห่าง แต่อย่าผวนคำเมื่อกี้ผมแค่พูดว่าถอยห่าง นั่น ไงมันผมถอย ผมจะไม่เข้าไปใกล้เด็ดขาด รถผมอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อย่าเนียนเข้ามานะ นั่น อะไรอ่ะ ผมเห็นป้ายบางอย่าง นั่นคือรถ แต่ว่ารถควันขึ้น แย่แล้ว เจ้าลามะกำลังมา ต้องกลับยังไงวะเนี่ย โอ้ รถมันพังแล้วเหรอใครทำอ่ะไม่รู้เลยไม่รู้ผมไม่ได้เป็นคนเล่นเกมนี้ ไม่ใช่ฝีมือผมต้องเป็นฝีมือคนดูแน่ๆใครมันเป็นคนทำแบบนี้วะเนี่ย โอ้ Lamu Forest Park มาเที่ยวที่นี่ โอ้โห มาแบบไม่ตั้งตัว ฉากจบ2จาก2มื้ออาหาร full course แสนอร่อย และคุณก็ถูกเจ้าลามูแดก ย้อนมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับรอบนี้ผมลองไม่เผารถแล้วกันนะ มา รอบนี้เราต้องรอดแน่ๆ ไม่มีใครทุบรถเรา ไม่มีใครเผารถเรา ก็แค่ต้องระวังเจ้ารามะเอาไว้ เฮ้ย แดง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  เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อย่าเข้ามานะเจ้ารามะ ฉันเป็นเพื่อนแกไง ฉันอันปาก้าตัวน้อย อุ้ยนั่นผมเห็นหลอดไฟ ต้องเป็นทางนั้นแน่ๆเลย เฮ้ย เจ้ารามะ แก อย่ารู้ดีนะ อย่ามาดักรถ ไปแล้วตูวิ่งแล้ว จังเว้ย เฮ้ย มันดักรถจริงด้วย เดี๋ยวขึ้น ทัน เอาละ ใช้น้ำมันเครื่องไดเกียวใช่ไหม yes รถเราสตาร์ทติด สุดยอด เงี้ย เอ้า โดนอยู่ดีอ่ะ ฉากจบ 1/2 โหลดคิว โศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญได้เกิดขึ้นในลามูฟอเรสต์พาร์ค ทั้งๆที่มันควรจะเป็นการตั้งแคมป์ที่แสนสงบสุขของกลุ่มเพื่อน 4 คน แต่ว่ามันได้กลายเป็นเหตุการณ์นองเลือด ทาชานิว อายุ 20 ปี เคนอาเบล อายุ 20 ลีออนดีน อายุ 20 แล้วก็บุคคลปริศนาอีกคนหนึ่งได้ไปตั้งแคมป์ด้วยกันในลามูนฟอเรสต์พาร์คของค่ำคืนวันที่ 19 กุมภาพันธ์ เหล่าหนุ่มสาวที่เพิ่งเรียนจบพวกนี้นั้น เขาได้มาพักผ่อนหย่อนใจ และผ่อนคลายด้วยกันในป่า แต่นั่นก็เป็นตอนที่โศกนาฏกรรมเกิดขึ้น ทาชา เคน และลีออนถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม หัวของพวกเขาหายไปในยามค่ำคืน เหลือไว้เพียงบุคคลปริศนาอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้รอดเพียงคนเดียวเท่านั้น เดอะลามูนฟอเรสต์พาร์คได้มีชื่อเสียงในแง่ลบกระจายออกไป เพราะว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นจำนวนมาก ใครก็ตามที่เข้ามาในสวนนี้จะถูกฆ่า และทุกๆคนที่ถูกฆ่านั้น จะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ หัวของพวกเขาหายไปอย่างเป็นปริศนา และจากการชันสูตรศพก็ทำให้รู้ว่า หัวที่ขาดหายไปนั้น มันมีรอยกัดอยู่ ซึ่งดูเหมือนกับว่าเป็นฟันของมนุษย์ ตอนแรกเกมเขานำเสนอว่ามันเป็นเกมของเจ้าลามะตัวน้อยที่ออกไปหาอะไรกินในป่า กินผลไม้น่ารักน่ารัก แต่พอเฉลยว่าผลไม้คือคนมันก็ dark ขึ้นมาเลยใช่ไหม แต่อันนี้เหมือนเฉลยไปอีกว่าบางทีไอ้ลามะนี่เนี่ยอาจจะเป็นคนก็ได้นะ มันอาจจะเป็นฆาตกรที่ซ่อนอยู่ในป่า แล้วมันก็ชอบ จับนักท่องเที่ยวไปกินน่ะ โอ้แบบนี้โคตร dark
แต่ว่าในตอนนี้ปริศนาของฆาตกรลามูได้ไขกระจ่างแล้ว เจ้าหน้าที่ยังคงไม่ให้ข้อมูลอะไรมากนักเกี่ยวกับฆาตกร แต่พวกเขาก็ได้บอกว่าทุกคนไม่ต้องกลัวอีกต่อไป จะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอีก และบุคคลปริศนาที่รอดมาได้ ก็ได้ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ ซึ่งเป็นเรื่องเข้าใจได้ เพราะว่าสิ่งที่เขาพบเจอมานั้นคงจะสร้างบาดแผลให้กับจิตใจของเขาเป็นอย่างมาก เราต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทาชา เคน และก็รีออน ในตอนนี้ประชาชนก็รู้สึกโล่งใจมากขึ้น เพราะว่าฆาตกรลามูได้รับการจับกุมตัวแล้ว
หรือว่าจริงๆ ฆาตกรคือเราเองวะ ผมคิดจากการนำเสนอที่มันน่ารักสดใสในเกมตอนแรกด้วย บางทีเราอาจจะเป็นคนที่มีอาการป่วยทางจิตสักอย่าง หรือไม่ก็มี2บุคลิกอะ เราคิดว่าตัวเองเป็นลามะที่ออกไปกินผลไม้น่ารักน่ารักไม่ได้ทำอะไรผิด ซึ่งก่อนพวกผลไม้จะตายมันก็มีคำพูดแบบว่า เอาสิ นายมีกินกินฉันกินฉันเลย มันไม่น่าจะเป็นบทพูดในความเป็นจริงอยู่แล้วด้วย บางทีเราอาจจะหลอนไปเองก็ได้ และคนร้ายก็คือเราเองนั่นแหละ <laughs> แต่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน แต่ถ้าคิดแบบนี้คือ dark ไปอีก หรือบางทีมันก็อาจจะตรงไปตรงมานั่นแหละ ไอฉากจบเมื่อกี้เราก็แค่ขับรถชนลามะตาย แล้วเราก็รู้ว่าไอคนร้ายก็คือลามะ ตำรวจก็เลยพยายามปิดเรื่องนะครับ ไอลามะโหดนี่มันคงออกข่าวไม่ได้ อะไรทำนองนั้นหรือเปล่า <laughs> ก็เป็นไปได้นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมาก ถ้าหากชื่นชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย YouTube จะได้หลอกคนมาดูคลิปน่ารักน่ารักใสๆแบบนี้เยอะๆ <laughs> และถ้าหากชื่นชอบเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆ วันนี้ผมไอโตะและน้องลามูก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ